สวัสดีค่ะ พบกับช่วงแม่มารีวิวอีกแล้วนะคะ วันนี้มาดูตัวยกสูงย้ายแคระกันค่ะ รุ่นนี้เป็น Highlander 4 ประตู เครื่อง 1,900 LDA สีขาวมุกค่ะ Max 18 TE 37 SUV ยาง 265 60 R18 ค่ะ จัดทรงหน้าหนึ่งหลังสามแบบย้ายแคระค่ะ รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งนะคะสำหรับกลุ่มที่ชอบทรงยีราฟแคระค่ะ เริ่มต้นใช้เงินดาวน์เพียง 49,000 บาทนะคะ ท่านไหนสนใจสามารถทัก inbox เพจหรือโทร 0816996411 ได้ค่ะ